มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ อสคส่งมอบผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กเพื่อส่งต่อให้กับทหารชายแดนตามหน่วยงานต่างๆ เมื่อ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัยณรงค์เปาอิน รองผู้อำนวยการทำการแทนผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคมอบหมายให้นายแดนณรงค์ทองอันตัง รองผู้อำนวยการอสคพร้อมด้วยสำนักงานอสคภาคตะวันออกเฉียงเหนือร่วมส่งมอบผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กขนาด สองร้อย มิลลิลิตร จำนวนทั้งหมด สองแสนสามหมื่นสี่ร้อย กล่อง หรือ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ตัน ในโครงการสุขภาพดีทั่วไทยกับนมไทยเดนมาร์กแจกฟรี หนึ่งแสน กล่อง Say Yes to Milk ภายใต้โครงการรณรงค์การบริโภคนมของคนไทยในประเทศ เพื่อสนับสนุนให้คนไทยบริโภคนมเพิ่มขึ้น สอดคล้องกับการดำเนินการด้าน ซี เอส อาร์ หรือความรับผิดชอบต่อสังคมของอสค ให้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ร่วมกับมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ เพื่อเป็นการส่งต่อให้กับทหารชายแดนตามหน่วยงานต่างๆ จากประชาชนผู้หวงแหนแผ่นดินไทย รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จบข่าว องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยข่าว